ถ้าเกิดถ้าเกิดของเขายังไม่ออกเขาต้องออกไปจากชีวิตผม ถ้าเกิดของเขายังไม่ออกขอให้ออกเขาออกไปจากชีวิตผมขอให้ออกเขาออกไปจากชีวิตผม อ้าว
ครับผมแม่จ๋า
ออกแล้วเหรอ
อะไรเข้าอะคะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยนะ
เหรอ
ไม่เห็นเป็นไรดิ
อ๋อตกใจนึกว่าไอ้นั่น
เมื่อกี้ก็นั่งเฉยๆนะ
อ๋อโอเค
นี่
เพราะว่ามันตึงไง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ถ้าเกิดถ้าเกิดของเขายังไม่ออกเขาต้องออกไปจากชีวิตผม ถ้าเกิดของเขายังไม่ออกขอให้ออกเขาออกไปจากชีวิตผมเขายังไม่ออกขอให้ออกเขาออกไปจากชีวิตผม อ้าว
ครับผมแม่จ๋า
ออกแล้วเหรอ
อะไรเข้าอะคะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยนะ
เหรอ
ไม่เห็นเป็นไรดิ
อ๋อตกใจนึกว่าไอ้นั่น
เมื่อกี้ก็นั่งเฉยๆนะ
อ๋อโอเค
ไม่มีอะไรนี่
ไม่ได้อะไรเข้าเนาะ
ไม่มีอะไรเข้านะครับปกติว่าไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
เออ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 ตกใจหมดเลย
อะไรเข้าล่ะ
ออกไวจัดออกไวจัดออกไวจัด
ไม่มีอะไรเข้านะไม่รู้เลย
เออไปตลกแล้วล่ะ
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
<coughs> เจ็บคอ
อ๋อ
ปลอมเนาะ
<coughs> เจ็บคอขอกินน้ำหน่อย
อ๋อโอเค พี่จะตลกไปเกินไปแล้วนะเนี่ยทุกคนบอกไอ้เต้า หยุด หยุด
ไอ้หนู
น่ะน่ะน่ะ
คืออาเนี่ยนะอะ <laughs>
เพราะว่ามันตึงไง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ถ้าเกิดถ้าเกิดของเขายังไม่ออกเขาต้องออกไปจากชีวิตผม ถ้าเกิดของเขายังไม่ออกขอให้ออกเขาออกไปจากชีวิตผม อ้าว
ครับผมแม่จ๋า
ออกแล้วเหรอ
อะไรเข้าอะคะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยนะ
เหรอ
ไม่เห็นเป็นไรดิ
อ๋อตกใจนึกว่าไอ้นั่น
เมื่อกี้ก็นั่งเฉยๆนะ
อ๋อโอเค
ไม่มีอะไรนี่
ไม่ได้อะไรเข้าเนาะ
ไม่มีอะไรเข้านะครับปกติว่าไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
เออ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 ตกใจหมดเลย
อะไรเข้าล่ะ
ออกไวจัด
ไม่มีอะไรเข้านะไม่รู้เลย
เออไปตลกแล้วล่ะ
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
<coughs> เจ็บคอ
อ๋อ
ปลอมเนาะ
<coughs> เจ็บคอขอกินน้ำหน่อย
อ๋อโอเค พี่จะตลกไปเกินไปแล้วนะเนี่ยทุกคนบอกไอ้เต้า หยุด หยุด
ไอ้หนู
น่ะน่ะน่ะ
คืออาเนี่ยนะอะ <laughs>